ฝีมือปลายจวักยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทย and สวิตนะคะ ใครหิวก็มาเลย ใครไม่หิวก็จากไป ใครหิวก็มานะคะ วันนี้เมนูสุขภาพ ลักซ์ปลาแซลมอน แซลมอนเป็นอังกฤษปลาแซลมอนกับผักแล้วก็มันฝรั่ง เมนูนี้หุ่นดีหุ่นสวยสุขภาพดี ช่องนี้ดูป้าต้นหอม วิวีเก็บมาเป็นถังเลย ตัดมาจากสวนเมื่อกี้ไปปลูก ไปปลูกผักอีตูบาซิลิคมมาแล้วนะ ปลาแซลมอนนี้เป็นปลาที่กล่องหนึ่งสั่งมาเยอะๆ กล่องหนึ่งเขาจะทำเกรดดูเกรด A ถ้าเกรด A หมายถึงว่าปลาแซลมอนก็มีหลากหลายนะคะ เกรด A นี้มันจะรสชาติสั่งตรงมาจากนะ จะดูเกรด A เกรดที่ไม่ไม่ถ้าไม่ใช่เกรด A มันก็ไม่อร่อย เราต้องเราจะรักษาสุขภาพเราเราทานอาหารดี เกรดดีเอ่อวัตถุดิบที่ดีๆ ผักก็ดีๆ ทานผักนะคะวีก็จะตั้งหม้อเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปขูดมันฝรั่งทานกับอะไรวิวีทานกับมันฝรั่ง เดี๋ยวกำลังจะขูดกำลังจะขูดมันฝรั่งอุ้ยมีหน่อไม้ฝรั่งด้วย <laughs> ตั้งหม้อตั้งหม้อตั้งกระทะเตรียมแล้วค่ะ เตรียมฝีมือปลายจวักใช่ไหมล่ะใช่ไหมชิมิหน้าที่ภาระและหน้าที่ที่เราต้องทำทุกวันก็คืออาหารถ้าไม่ทำอาหารแล้วจะทำอะไรคะไปเกษียณแล้วไปทำสวนมา <laughs> อีกสามสี่เดือนวิก็ย้ายกลับแล้วไม่หลงเหลืออะไรแล้วค่ะ ก็จะไปทำต่อที่เมืองไทยนั่นแหละ ชีวิตคนเราท้องก็ต้องเดินท้องเดินด้วยอาหารใช่ไหมคะ ถ้าขาดการรับประทานอาหารสุขภาพ แต่เราก็เลือกทานวัตถุดิบที่ไม่มีไขมันนะคะ รักปลาทานปลาหุ่นดีหุ่นสวยด้วยปลาสโลแกนของวีวีนะคะไปเลย ชอบไหมเมนูนี้ จานปลาก็สวยสวยโอ้ยเสียดาย วัตถุดิบของใช้ในครัวไม่รู้จะเอาไปได้ไหม ก็จะส่งเนาะพี่ดูสนี่เพิ่นเสียดายแต่เครื่องครัววีวีไหมเครื่องครัวอยากได้ว่าซานมาขนเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> <laughs> ไปเลยเตรียมการ ชอบไหมชอบไหม รักปลาทานปลาปลาแซลมอนเขามีสาร special สารเขามีสารโอเมก้าสูง นะคะ แล้วก็ให้ต่อดีต่อสุขภาพ สังเกตไหมคนที่ทาน แซลมอนบางทีวิชอบทานแซลมอนกับอะโวคาโดจบ ไม่ต้องทานข้าว ข้าวมันมีแป้งเยอะบางที แต่เนาะคนไทยเราเราก็ชอบทานข้าว แต่ฝรั่งเขาก็ทานมันฝรั่งค่ะ นะ วันนี้มีอะโวคาโดไหมมีอยู่หนึ่งลูกอะโวคาโดอะโวคาโดเนี่ยอะโวคาโด โอเมก้ามี สารมีวิตามินสูงสุด อะโวคาโดกับแซลมอนชอบทาน Vivi ชอบทานมาก รักสุขภาพเราต้องดูแลสุขภาพดีๆนะคะ ไปเลยตั้งเตาก่อน